สวัสดีค่ะ Toyota Tiger D โฟร์ ดี สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมอนเรล รถกระบะมือสองปี ศูนย์สอง นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซลค่ะ เครื่องดีนิ่มๆไม่ไอนะคะ ช่วงล่างดีขับขี่สบายค่ะ ไม่ดึงไม่ส่ายศูนย์ตรงดีนะคะ คันหน้าสวยๆ ห้องเครื่องสวยงามค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมอนเรลนะคะ ขับขี่สบายดูแลง่ายไม่จุกจิก ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเพลงดัง ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบปี หกหก นะคะ ขายตัดเงินสดค่ะในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ Toyota Hilux Tiger D โฟร์ ดี นะคะ ปี ศูนย์สอง เกียร์ธรรมดา ท่านใดสนใจรถกระบะคันนี้นะคะ ท่านสามารถไปดูรถได้เลยนะคะ จังหวัดจันทบุรี โทรนัดล่วงหน้ากับผู้ขายก่อนด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทางค่ะ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะคะทุกท่าน ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ